องค์ใดพระสัมพุทธวิสุทธิ์ผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัสแล้วเหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม ฉุดโลกที่โศกสม ดับระทมด้วยพระธรรม
วันอาสาฬหบูชา วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด นับเป็นวันที่สำคัญในประวัติศาสตร์แห่งพระพุทธศาสนา เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเทศนา หรือหลักธรรมที่ทรงตรัสรู้ขึ้นเป็นครั้งแรก แก่ปัญจวัคคีย์ พระพุทธองค์ประกาศ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน พระพุทธองค์ทรงแสดงถึงที่สุดสองอย่างที่ภิกษุไม่ควรเสพ คือการพัวพันหนักในกามสุข และการประกอบกรรม อันเป็นการทรมานตัวเองให้เหนื่อยเปล่า ไม่ใช่ทางแห่งความหลุดพ้น ทรงชี้ทางให้ดำเนินตามมัชฌิมาปฏิปทา คือทางสายกลางที่เรียกว่ามรรคมีองค์แปด ได้แก่ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ คือฌานปัญญาที่รู้ชัดในอริยสัจสี่ว่า นี่ทุกข์ นี่เหตุให้เกิดทุกข์ นี่ความดับทุกข์โดยไม่เหลือแห่งทุกข์ นี่ทางดำเนินเพื่อให้ถึงความดับทุกข์ สัมมาสังกัปปะ คือดำริชอบในการที่จะออกจากกามทั้งหลาย ดำริในเรื่องเลิก ไม่ผูกพยาบาทผู้อื่น และดำริชอบในอันที่จะไม่เบียดเบียนผู้อื่น สัมมาวาจา เจรจาชอบ คือเว้นจากการกล่าวคำเท็จ เว้นจากคำกล่าวส่อเสียด เว้นจากกล่าวคำหยาบ คำพูดที่เพ้อเจ้อ เหลวไหล ไม่มีประโยชน์ สัมมากัมมันตะ ประกอบการงานชอบ คือเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่อนุญาต และเว้นจากการประพฤติผิดลูกเมียเขา สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ คือเว้นจากการเลี้ยงชีวิตในทางที่ผิด โดยอุบาย ทุจริต หลอกลวง บีบคั้นผู้อื่น ให้ทำเฉพาะการงานประกอบอาชีพที่ดีที่ชอบ สัมมาวายามะ เพียรระวังไม่ให้เกิดบาปขึ้นในสันดาน เพียรละบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว เพียรยังบุญกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น และเพียรรักษาบุญกุศลที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้เสื่อมหายไป สัมมาสติ ระลึกชอบ คือเฝ้าคำนึงใคร่ครวญพิจารณา สติปัฏฐานทั้งสี่เสมอ คือให้มีสติกำหนดพิจารณา กาย เวทนา จิต และธรรม สัมมาสมาธิ ตั้งจิตไว้ชอบ คือทำจิตให้สงบจากกาม และธรรมทั้งหลายที่เป็นอกุศล ที่เป็นนิวรณ์ด้วยการเจริญสมาธิ เจริญฌานทั้งสี่ให้มีขึ้น พระพุทธองค์ได้ตรัสเล่าให้ภิกษุสงฆ์ฟัง ภายหลังว่า ตถาคต ผู้อรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ประกาศ อนุตตรธรรมจักรให้เป็นไปแล้ว ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ใกล้นครพาราณสี เป็นธรรมจักรที่สมณะหรือพราหมณ์ เทพ มาร พรหม หรือใครๆในโลกจะต้านทานให้หมุนกลับไม่ได้ ข้อนี้คือการบอก การแสดง การบัญญัติ การแต่งตั้ง การเปิดเผย การจำแนก และการทำให้ตื่น ซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่ประการได้แก่ หนึ่ง ความจริงอันประเสริฐคือความทุกข์ สอง เหตุให้เกิดทุกข์ สาม ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ สี่ หนทางธรรมผู้ปฏิบัติให้บรรลุถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ครั้นเมื่อพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมแล้ว โกณฑัญญะผู้เป็นหัวหน้าปัญจวัคคีย์ได้เกิดเข้าใจธรรม เรียกว่าเกิดดวงตาแห่งธรรม หรือธรรมจักษุ บรรลุเป็นโสดาบัน จึงทูลขอบรรพชาและถือเป็นพระภิกษุสาวกรูปแรกในพระพุทธศาสนา มีชื่อว่าอัญญาโกณฑัญญะ ในวันนี้ ชาวพุทธจะทำพิธีกรรมโดยทั่วไป คือ ทำบุญ ตักบาตร รักษาศีล เวียนเทียน ฟังพระธรรมเทศนา และสวดมนต์ ดังนั้นในวันนี้จึงถือว่า ชาวพุทธควรได้รับประโยชน์ที่เป็นสาระสำคัญจากอาสาฬหบูชา กล่าวคือ ควรทบทวนระลึกเตือนใจสำรวจตนอยู่เสมอว่า ชีวิตเราได้เจริญงอกงามขึ้นด้วยความเป็นอยู่อย่างรู้เท่าทันโลกและชีวิตบ้างมากน้อยเพียงใด เรายังดำเนินชีวิตอยู่อย่างลุ่มหลงมัวเมา หรือมีจิตใจอิสระปลอดโปร่งผ่องใสแล้วเพียงใด
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
ความเป็นมาของวันเข้าพรรษา ในสมัยพุทธกาลนั้น พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงบัญญัติพระวินัย ให้พระสงฆ์สาวกอยู่ประจำพรรษา เหล่าภิกษุสงฆ์จึงต่างพากันออกเดินทาง เผยแพร่พระพุทธศาสนาในที่ต่างๆ โดยไม่ย่อท้อ แม้กระทั่งในฤดูฝน อาจเกิดการล้มป่วย จึงเป็นที่ลำบาก หรือเหยียบย่ำข้าวกล้าของชาวบ้านได้รับความเสียหาย ไปเหยียบย่ำโดนสัตว์เล็ก สัตว์น้อยที่ออกหากินจนถึงแก่ความตาย เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องจึงได้วางระเบียบให้ภิกษุประจำอยู่ที่วัดเป็นเวลาสามเดือน พระสงฆ์ที่เข้าจำพรรษาแล้วจะไปค้างแรมที่อื่นอีกไม่ได้ โดยเริ่มนับตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดของทุกปี และสิ้นสุดลงในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดหรือวันออกพรรษา แต่หากมีกรณีจำเป็นบางอย่าง พระภิกษุผู้จำพรรษาสามารถไปค้างที่อื่นได้ โดยไม่ถือว่าเป็นการขาดพรรษา แต่ต้องกลับมาในระยะเวลาไม่เกินเจ็ดวัน ได้แก่ หนึ่ง การไปรักษาพยาบาลภิกษุหรือบิดามารดาที่เจ็บป่วย สอง การไประงับภิกษุสามเณรที่อยากสึกมิให้สึกได้ สาม การไปเพื่อกิจธุระของคณะสงฆ์ สี่ หากอุบาสกอุบาสิกานิมนต์ไปทำบุญ ก็ไปฉลองศรัทธาในการบำเพ็ญกุศลของเขาได้ การปฏิบัติตนในวันเข้าพรรษา แม้การเข้าพรรษาจะเป็นเรื่องของภิกษุ แต่ชาวพุทธก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ทำบุญ รักษาศีล และชำระจิตใจให้ผ่องใส โดยร่วมทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ ฟังธรรม และรักษาอุโบสถศีล งดเว้นอบายมุขต่างๆเป็นกรณีพิเศษ เช่น งดเสพสุรา งดฆ่าสัตว์เป็นต้น